สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็มาพบกับน้องสงกรานต์จอมซนนะคะ ดูเฮ็ดหยังกับบรู นะคะ ตอนนี้คุณแม่นะคะได้
โอ้ยโอ้ยพอตาซื้อมาแต่
ไปกินหญ้าฝั่งนู้นแล้วนะคะ
เรา อันตากแดดไว้โดนแล้ว
นะคะดู
เราสิปลูก
แล้วน้องสงกรานต์โอ้จะมันเล่นมีความสุขเนาะ
ปลูกได้ลองนี้เอาไปเช่าปลูกปลูกแล้วไว้
เอาคุณแม่มาแล้ว
โอ้เอาขี้สร้างไปใช้เลยแล้วเนาะ
คุณแม่มาแล้วนะ
มันพอได้ประทังแล้วบางทีมันขึ้นมา
เออดูนอนเล่นคนเดียวนะ <laughs> แล้วก็ลุกบ่ขึ้นก็สิห้องได้บัดนี้ เอาลุกได้แล้วลุกได้แล้วสงกรานต์เอานอนอีกข้างหนึ่งบัดนี้ โอ้โห ไม่นอนเล่นแห้งเหรอลูก ฮะ ทำไมนอนเล่นแรงจังเลย นะ เราไม่ได้มาหากันนานเลยนะสงกรานต์ข้าจะไปขับรถไถอยู่
อ้าว
สร้างหน่อยตัวหนึ่ง สร้างหน่อยได้หนึ่ง
โอ้ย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 รู้จักเล่นอีก
น้อย
นะดูดูโอ้ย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 
เฮ้ย
แต่คือ
มันไปใส่ด้วยกันเลย โอ้
โอ้โอ้โอ้จะเตะเอาเตะแล้วเอาเตะเอาเตะแล้วเออเออเออ บ่มีคนมาหยอกเว้ยพ่อใหญ่หนวดมาอยู่พ่อใหญ่หนวดไป โยนหญ้าช้าง โอ้ยไม่มีคนหยอกสงกรานต์เลยอ่ะสงกรานต์จะโชว์ขาหลังสักหน่อยโอ้ยไปแล้ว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 ไปหาแม่แล้วนะไปหาแม่แล้ว
ไอ้เนี่ยนี่กินไม่รู้จักอิ่มเลยนะ
นะคะดู
ถ่ายไปแล้วลงให้เด้อ
โอ้โห
ไปที่จะมา
นะคะหนู
รถไฟไปไหน
ไปโยนให้ลูกสร้างเนี่ยก็ลูกสร้างกินอีกแหละ สงกรานต์เอา เอาสงกรานต์ นะ สงกรานต์ไปนู้นอย่าไปเล่นโซ่แม่เด้อนั่นเด้อเด้อเด้อ สงกรานต์โซ่แม่นั่น โอ้โห ดูนะคะตัดภาพนะคะตัดภาพมาที่พี่สาวของน้องสงกรานต์ เอาลุกได้แล้ว <laughs> น้ำฝนจ๋า เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลยนะคะ โอ้โห ถ้าได้กินเขาก็จะนอนกินนะคะ โอ้ <laughs> โอ้ดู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  โอ้สาวน้ำฝน เล่นดินแล้วเล่นดินแล้วไอ้ยา เอ้ย เอ้ย ระหว่างรอน้องสงกรานต์มาหาเรานะคะ โอ้น้ำฝนเอ้ยน้องสงกรานต์มาแล้วน้องสงกรานต์มาแล้ว น้องสงกรานต์มาแล้วไปแอบถ่ายน้องสงกรานต์กันดีกว่า นะคะ เอ้ย ดู ไปเดินเล่นแล้วก็มานอนเล่นนะคะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ คุณแม่ <laughs> คุณแม่ห่วงน้องสงกรานต์ นะคะ หลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้วนะคะนอนไปนอนมาก็จะหลับ แล้วน่าจะเอาทรายมาให้น้องตรงนี้ด้วยเนาะ ไปขุดทราย <laughs> มีทรายตรงนี้คงจะแบบเล่นแบบมีความสุขนะ คือมวนเถอะลูก โอ้คุณแม่ก็ขอกิน แอดแอดอยู่นะคะ หลับแล้วนะคะเดินเล่นหลับแล้ว โตแล้วผมโตแล้ว ผมนอนได้แล้วไม่ต้องรอคุณตากล่อมแล้ว โอ้โหนอนเก่งดูกว่าจะหลับนะคะก็เขี่ยไปเขี่ยมา <laughs> อ่ะยืดก่อน
ไอ้โอ้เห็นคุณตามาแล้ว
โอ้ยเห็นคุณตามา
อะไรลูกอะไรอะไร
ได้ยิน โอ้ยได้ยิน
ได้ยินเสียงคุณตาเด้ก็มันโอ้โห
โอ้ยได้ยินเสียงคุณตาไม่ได้นะ
ได้ยินเสียงคุณตาปุ๊บเนี่ยตาเนี่ยแป๋วเลยอ่ะนอนต่อนอนต่อลูกนอนต่อนอนต่อเลย
คุณตามากล่อมแล้ว
โอ้โหจำส่องเสียงเพื่อนนะจูเลยโอ้โห
โอ้ยดูเห็นคุณตามาไม่ได้นะคะโอ้ย
โอ้โห โอ้ย
รักคุณตาแต่เด็กเล
โอ้ย
ย เอ้ย
นั่นน่ะส่งเสียงส่งเสียงมัดขึ้นได้ยินเสียงนั่นแหละ
ดู เราเรียนมือแล้วมือกล้ำดูโอ้
อ้าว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  อ้าวอ้าว
คุณตาไปดูพี่น้ำฝนก่อนนะรู้สึกว่า
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไม่เอาเด้อฝน
จะเล่นกลแล้วนะแก้ขาออกได้
ไม่เอา อันนี้เลยเธอเนี่ยทำไมมันเก่งแท้ฮะ เธอทำไมเก่งแท้เธอเนี่ยฮะนี่ฮะ
<laughs> ดูคุณตาให้ใส่ไว้นะคะเพราะว่าต้องฝึกใส่ เวลาออกงานจะใส่ปลอกขาผ้าไม่ได้นะคะ ดู ต้องใส่ไว้นะคะนี่
นี่อ่ะ
แล้วแก้ออกอีกเอา
เฮ้
โอ้ยสงกรานต์
ทำไมเก่งแท้
เดินไปแล้ว สงกรานต์จะไปกินเหมี่ยมแล้วก็จะมานอนแล้ว นะคะสงกรานต์ มานอนตรงนี้เร็ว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  มานอนตรงนี้เร็ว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 
ได้ยินเสียงคุณตา
ได้ยินเสียงคุณตาแล้วไม่กล้านอนเลยนะฮะ โอ้เขานอนตรงนี้ <laughs> เขาต้องนอนตรงเนิน
เอานอนเลยลูกนอนเลยนอนเลยตรงนั้นแหละเอาตรงนั้นแหละเอา
คุณตาอย่ามากวนผมนะกวนตา
นอนตรงนั้นแหละนอนตรงนั้นแหละ โอ้นอนตรงนั้นแหละ อะไรอะไรนอนตรงนั้นแหละอะไรตรงนั้นแหละนอนตรงนั้นแหละลูกนอนตรงนั้นแหละลูกตรงนั้นแหละอะไรอยู่ลูกไม่ต้องมา
ดูกว่าจะหลับนะคะ
ไม่ต้องลุกมาไม่ต้องลุกมาอยู่นั่นแหละ
กว่าจะหลับ
เก็บกล่อมแล้ววันนี้มันเหนื่อยแล้วตัดหญ้ากำลังเสร็จ ตัดหญ้ากำลังเสร็จนอนเลยนอนเลย นอนเลยนอนเลยนอนตรงนั้นแหละ
ดู คุณแม่ก็เอ๊ะเอ๊ะ
นอนเลยนะโอ้เก่งเก่งเก่งเว้ย
โอ้ยหลับแล้ว
เก่งเลยวันนี้เก่งเลยวันนี้ พอตาอยู่ใกล้ก็หลับแล้ว
ถ้าคุณตาเข้ามานี่ตื่นเลยนะคะคุณตาจะพาเล่น คุณตาเข้ามาตอนเด็กนี่ชอบคุณตากล่อมนะคะโตมาก็พาคุณตาเล่นนะคะ
พาตาเล่น
คุณตาอย่าเข้ามานะผมกำลังนอนอยู่
นอนเลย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 
ดูท่านอนน่ารักมาก เหมือนแฝงตัวเองลงในหลุมนะคะคิดว่าตัวเล็กนะ
อากาศเป็นยังไง
น่าจะหลับลึกแล้วนะตอนนี้ <laughs> คุณตาเข้ามาไม่ลืมตาเลยน่าจะง่วงนะคะ
นอนเลยนอนเลยลูกนอนเลย
ดู นอนเสร็จจักหน่อยก็วิ่งอ้อมคอกนะคะ
วันนี้ไม่ได้กล่อมเลยวันนี้ ทุกวันได้กล่อมทุกวัน
เอ๊ะโอ้โห
ได้ยินเสียงคุณตาก็หลับแล้ว
นะคะดู หลับแล้วนะคะ คุณแม่ก็เอ๊ะขอกินหน่อยขอกินหน่อย เหมือนกล่อมลูกไปในตัวนะคะ ดู มันกล่อมลูกไปในตัวเลยคุณแม่ นะคะ หลับแล้วหลับแล้ว <laughs> ดูน้ำฝน เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำฝนน้ำฝนเขาจะ ดูหงุดหงิดกับผ้าตัวนี้เหลือเกินนะคะมันมีย้อยๆด้วยน่ะ โอ้ยน้ำฝนจะทำยังไงเนาะจะทำยังไงเนาะจะให้ผ้าตัวนี้ออกเนาะ โอ้ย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 เตะขาหลังโอ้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 ยโอ้ยออกไปออกไป เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยผ้ามันมีใยน่ะแล้วมันยาวๆแล้วมันลุงตุงยังน่ะดูดู น้ำฝน นะฮะ น้ำฝนรู้สึกจะขี้หงุดหงิดนะฮะ จะหงุดหงิดกับผ้าชิ้นนี้เหลือเกินนะฮะ น้ำฝน เหนื่อยแล้วเหรอลูกเหนื่อยแล้ว น้ำฝนเหนื่อยแล้วเนี่ย คุณตาไม่รู้ทำอะไรเลย คุณตาไม่ช่วยหนูเลย ดูนะจะเป็นผลดีต่อน้องนะน้องไม่ต้องเดินบ่อยนะ ฝึกไปในตัว เดี๋ยวออกงานจะเดินในงานไม่ได้นะคะ ดูโอ้โหท่านอนเท่มาก PFC ท่านอนเท่มากนะ อี อี อะไรลูกอะไรอะไร ไม่มีอะไรกินหรอก ลูกมาวะเธอจะกินลูกมาวะ โอ้ยหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว <laughs> น้ำฝนบอกอี เราไม่ได้หลับหรอก <laughs> น้ำฝนจะหลับบ้างไม่หลับบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหลับแล้วนะสงกรานต์หลับแล้วพี่ก็จะหลับด้วย นะคะ โมโหกับผ้าชิ้นนี้นะคะ อี กินกล้วยไหมน้ำฝนกินกล้วยไหม มาเร็วมาเร็ว อ่าฮะ <laughs> ลุกแล้วจะลุกแล้วโอ้เล่นแล้วนะ เล่นแล้วเล่นแล้ว เอ้ยเอ้ย ไม่ยอมลุกเลยนะ ถ้าลุกก็จะโมโห จะโมโหกับผ้า นะฮะโอ้โหโอ้โห นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องสงกรานต์กันต่อ ก่อนจะจบคลิปนะคะ โอ้ก่อนจะจบคลิปเราก็มาดูน้องสงกรานต์กันต่ออุ้ย ดู ตอนนี้คุณแม่เขาไม่สนใจเรานะ สนใจ กับอ้อยมากกว่านะคะ ดู เอามาดูมุมนี้ โอ้โอ้ นะคะ ดูคุณแม่ <laughs> คุณแม่บอกโอ้ โอ้สงกรานต์นอนนี่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายไปกับคลิปน้องสงกรานต์นะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็น กำลังใจนะคะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจ1การติดตาม ช่องน้อยๆแสนคูณด้วยนะคะโอ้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 อันนี้ก็โมโหใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยตายเลยโอ้ยโอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม จะออกให้ได้จะเอาออกให้ได้ เป็นอะไรกับผ้าตัวนี้มากไหมลูก
ไอ้ ตัวมันมิโก้คือ ตัวนี้แบ่งแม่เราอะไรแล้ว เราจะมาไว้ได้ยังเหมือนกัน
โอ้ยโมโหโอ้ยโมโหโมโหโมโหใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโมโหโมโห โมโหนะคะโมโหมากเลยโอ้ยโอ้ยเหยียบขาดแล้วโอ้ย <laughs> เอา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 ขาดไปแล้วสีนึงเนฟซี่ขาดไปแล้วสีนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ดูตีกันกับผ้าน้ำฝนเนี่ยโอ้ยเงือดไหล น้องน้ำฝนก็โมโห น้องสงกรานต์เล่นก็จนเหนื่อยนะฮะ โมโหจังเลย โมโหกับผ้าชิ้นนี้จังเลย นะคะ จะหลับแล้วจะหลับแล้วนะคะ จะหลับแล้วจะหลับแล้ว เดี๋ยวน้ำฝนป้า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 ไปเดินเล่นเร็ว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  ไปเดินเล่นเร็วไปเดินเล่น จะหลับแล้วนะคะก็ นะคะขออนุญาต ขอตัวนะคะ จบคลิปก่อนนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เพราะ1ไลค์1แชร์เป็น1กำลังใจ1การติดตามให้ช่องน้อยๆช่องแสนคูณคำคูณแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยว เราไปขอตัว ไปดูน้องๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ